จำแล้วไม่เคยลืมเลือนละคอยเตือนแล้วตัวเองเอาไว
คอยเตือนตัวเองเอาไว้
้
ที่เธอเรียกฉันลำใหญ่แล้วก็เก็บเอาไว้ในใจเลยมา
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับ minecraft โลกซอมบี้ ตอนที่12แล้วปะหรือ13 13 12หรือ13ไม่รู้เหมือนกันฮะเอาละครับก็มาต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเราก็ได้เจอนู่นนี่นั่น แล้วก็เจอนั่นนี่นู่น
ใช่ แล้วตอนนี้เราก็จะเจอนู่นนี่นั่นแล้วก็นั่นนี่นู่น
<laughs> ก็2 part ที่ผ่านมาตึงมากฮะแล้วก็เบาะแสที่เราได้มาล่าสุดนะครับก็คือเบาะแสบ้านของคนนี้นะฮะเขาเป็นนักประดิษฐ์ บางทีเราไปบ้านเขาเราน่าจะได้อะไรที่เจ๋งมากๆกลับมาด้วยแต่พิกัดตรงนี้เนี่ยผมขอเช็คก่อนนะว่ามันไกลแค่ไหนโอเค ตามพิกัดแล้วต้องมุ่งหน้าไปทาง North กับ East East North East นะครับสองทางนี้เพื่อที่จะไปพิกัดบ้านของตารุงคนนี้นะครับเอาละฮะดังนั้นวันนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมเพรียงแล้วผมจะเดินทางไปบ้านของลุงคนนั้นไปยัง
ไปไหนอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้พูดไปไม่ได้ฟังเลย
เดินทางเดิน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 ไปหาลุงคนนั้น
ยายโลนเอ้ย
<laughs> ล้อเล่นรู้แล้วรู้แล้ว
ลืมทักทายแปมทักทายแปมหน่อย
หวัดดีแปม
หวัดดีค่ะ
ช่วงนี้แปมฮอต
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันยำใยแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
โอ้โห ก็มาดิครับ <laughs> ช่วงนี้แปมฮอตมากเลยนะคนดูนี่แบบแปมนู่นแปมนี่เรียกร้องแปม
เย่ยะ
ใช่เหรอโอ้
ให้ไปเล่นในโซนล้นเซิร์นออฟเซิร์ฟเวอร์
ฮอตกว่าเราแล้วเหรอโอ้
นี่เธอเต็มตัวตกกระป๋องได้เลยนะ
หึ
ดีใจจังเลยยะ
เธอต้องตกกระป๋องแล้วนะ แปมมาละ
โอ้
งานนี้แปมมา
แป๊บนึงไปตกกระป๋องก่อน
<laughs> โอเควันนี้เดี๋ยวจะให้แปมเป็นตัวช่วยต่างๆเหมือนเดิมนะครับแปม พิกัดที่
เราสามารถยืดช่องได้ไหม
ยืดช่องอะไรยึดหรือเปล่าอ๋อยึดเหรอ
ยึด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  ยืดไม่ได้
ไปทะเลาะกับเจ๊เบียวเองแล้วกันไปทะเลาะกับเจ๊เบียว
ใช่ใช่
ก็มาดิเกิบ มาต่อต่อต่อ
<laughs> แปมพิกัดที่เขียนไปเมื่อกี้ สแกนได้ไหมถึงไหม
พิกัดไหน
เนี่ยพิกัดของบ้านคนนักประดิษฐ์เนี่ยที่เขียนไปเนี่ย
เจ็บไหมคะ
โอ้ให้มันไปเลื่อนๆมั่งได้ไหมขัดมุกเล่นมุกขัดตลอดเลย
แฮ่แฮ่
ตกลงสแกนได้ไหม
ฉันว่าไม่ไกล
ไม่ไกลเหรอ
ไม่ใกล้
อ่ะเอายังไงตกลง
กลางกลาง
อือฮึแล้ว พอจะสแกนได้ไหมว่ามันเป็นที่ไหนมันอยู่ใกล้กับอะไรบ้างปะ พอจะได้เตรียมตัวถูก
มันเหมือนจะอยู่ตรง
อะไรคุยกับว่าเขาคุยกับแปมไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะเธอ
ใจของฉัน
<sighs> ไปไม่ต้องถามไปเลยดีกว่าไอตัวชุดเธอใส่ไปชุดดีๆก็ได้นะออกไปข้างนอกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกแล้วมันต้องเอาชุดหนาๆหน่อยเข้าสู่วันที่
โอ
นี่
124 แล้ว
เค
ฉันสแกนให้แล้วตรงนั้นเป็นเหมือนทะเลทราย
อ่าฮะโอเค
แต่มันใกล้ป่าความมืดและกัมมันตรังสี
ป่าความมืดแล้วกัมมันตรังสีอ้าวซวยละ ชุดป้องกันกัมมันตรังสีไม่มีแล้วด้วยอ่ะ
และดูเหมือนว่าในนั้นจะมีอะไรรอคุณอยู่ด้วย
งั้นต้องคราฟชุดกัมมันตรังสีทั่วไปใช้ก่อนของมีไหมเนี่ย
เชีย
ฉันอยากสแกนสมองมนุษย์ได้จัง
อย่าเล
สแกนไปก็ไม่เจออะไร
ย
<laughs> มันไม่มีอะไรเลย
เกินปุยมุยโอ
ไปมึงนะ
ถ้าฉันสแก้ นได้ฉันอยากรู้มากเขาเป็นอะไรนางโล้น
<laughs>
เดี๋ยวเธอคอร์ส โอ้โหเราไม่ได้หยิบแร่จากบ้านมันเลยอ่ะแล้วรอนี่เดี๋ยวกลับไปเอาของที่บ้านก่อน
เหมือนฉันเห็นพิกัดแลบด็อกเตอร์ที่หลงเหลืออยู่อีกหนึ่งจุดดูเหมือนว่าไม่ห่างไกลจากจุดพิกัดที่พวกคุณจะไปเท่าไหร่แต่ฉันไม่แน่ใจว่าอยู่ส่วนไหนต้องไปดูตรงจุดนั้นก่อนค่ะ
โอเครับทราบ ก่อนเดี๋ยวกลับไปเอาของที่บ้านก่อนไปจัดแจงของต่างๆเอามาครับนู่นนี่นั่นแล้วไปที่พิกัดไอ้นักบ้านนักประดิษฐ์ หลังจากจบพิกัดบ้านนักประดิษฐ์เราก็จะเดินทางไปที่พิกัดสถานีวิจัยกันต่อ
สรุปคือเราจะไปสารวิจัยกันต่อ
โอเค
ฟังใครก่อนดีวะเนี่ย
ปวดหัวเลย
คือแปมดีกว่า
เข้าข้างกันเฉย
ดีนะฉันไม่มีหัว
ไม่มีหัวก็ดีอย่างนี้นี่เองนะเนี่ยเธอลองไหมลองไม่มีหัวดู
ไม่เอา ไม่เอา
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อ
อยากลองไหมคะฉันสามารถดึงหัวเขาหลุดได้นะ
ไม่เอา เกิน
โหดเกิน
เกินไปแล้ว
เอาละเอาของที่บ้านไปก่อน
เอ้ย มันมี rocket booster ด้วยอ่ะเธอ craft ได้ด้วยสนใจไหม
สนใจอยู่นะแต่ว่ามันเอามาทำอะไรได้อะ
น่าจะเป็นแค่ชิ้นส่วนสำหรับยานพาหนะเฉยๆค่ะ
อ้าวเหรอ
มีพาหนะด้วยเหรอโหอยากได้เฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะ
ใช่ค่ะเหมือนจะมีแต่ต้องหาชิ้นส่วนมาประกอบ
เฮ้ยน่าสนใจอย่างนั้นน่ะคิดดูนะ
อันครับนี่ก่อนเลย
ถ้าเราสามารถเดินทางบนอากาศได้อ่ะเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องซอมบี้ในพื้นแล้วนะเราจะเดินทางไปไหนมาไหนได้สบายมากๆเลยอ่ะ
จริง
แต่เราก็ต้องมาห่วงเรื่องนึงก็คือเรื่องการจอดเครื่องบินนั่นแหละว่าจะจอดยังไงเพราะว่า
ต้องบนไง
มันบินขึ้นมาได้ไงอย่าลืมดิ
คิดสภาพซอมบี้เรียนรู้การบินฉันว่ามันคงบินอย่างค้างคาวแน่ๆค่ะ
โอ้โหตอนนี้คือแบบแหลกเลยอ่ะแสดงว่าซอมบี้คงจะเยอะมากๆครับตอนนี้คือภาพผมกระตุกมากท่านผู้ชมคงจะเยอะมหาศาลมากๆ
ฉันสแกนดูข้างล่างฐานทัพพวกคุณมีซอมบี้อยู่875ตัวโดยประมาณค่ะ
โอ้โหดีนะเมื่อกี้กลับมาแล้วมันไม่กรวนเข้ามา
จะหลิวด้วย
ขาดอะไรอ่ะอ๋อเนี่ย กางเกงหนึ่งตัว เรียบร้อยได้ละเอ็กโซกับกางเกง เหลือ enchant ต้องกลับไป enchant ที่บ้านเลยอ่ะโอ้โห ขี้เกียจแบกโต๊ะ enchant ที่นู่นมามันแบกเยอะแปม
คะ
ใต้บ้านที่ว่าเนี่ยตรงไหนอ่ะพอจะแบบว่าระบุให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหม
ยังไงหรอคะ
ซอมบี้อ่ะซอมบี้ที่อยู่ใต้บ้านอ่ะ
มีเต็มไปหมดเลยค่ะ
เหรอต้องการเลเวลอย่างแรง
ทุกมุม
โอเครับแซบ อุดก่อนแล้วกัน มาให้หมดมาให้หมด อยู่นี่อยู่นี่อุ๊ยระเบิด นั่นไงนั่นไง โหหลายตัวด้วย มามามา
แย่แล้วซอมบี้มาจากนรก
ฮะ
ฮะ แย่แล้ว
เข้ามาได้ด้วยเหรอ
ทำไมไม่อุดประตู
อยู่ๆก็มาซะงั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะงงเหมือนกัน
ทุบทิ้งไปอันหนึ่งก่อน
ดีนะมีประตูกั้นไว้ด้วยอ่ะ
ได้
น่าจะพอ enchant ของแล้วล่ะ แปม ทำไมมันโหดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไปถึงวันที่200อ่ะ มันจะมีอะไรขึ้นไหมแปมสามารถเดาได้ล่วงหน้าไหม
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
โอ้ยแย่แล้วเปลี่ยนชั้นของก่อน39เลเวลน่าจะได้อยู่ไม่รู้ล่ะอะไรก็ตามอ่ะ เราต้องทำให้เราอยู่บนอากาศบนฟ้าได้อ่ะเคลื่อนที่บนฟ้าได้ก่อนตอนเนี้ยบ้านบนฟ้าอาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ได้แย่นักนะครับ ตอนนี้ทริคการเอาตัวรอดของผมนะฮะคือเมื่อได้ยินเสียงขุดที่มันใกล้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยวิ่งเลย ไป ขอดีๆ fire protection ลองสลับก่อนดีกว่า ไป โอ้ยไม่ได้ unbreaking ฮะเสียดาย Respiration อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ได้ unbreaking มาก็โอเคละสิ่งที่ต้องการคือ unbreaking ฮะโอ้โหกางเกงนี้ของดีมาก protection IV เลย ผมต้องการรีเสื้อเสื้อผมไม่มี unbreaking เดี๋ยวโอเคครับรีเสื้อรีเสื้อ ขอ unbreaking เถอะสาธุ นะ นะ <gasps> ไม่ได้อะ ตอนนี้ผมใส่ชุดครบเซตแล้วนะครับเป็นชุด EXO โอ้โหชุด EXO ด้วยนะไม่ใช่ชุดแล้ว
เอ็กโชเอ็กโช
ใช่แล้วคือ stat ที่ได้คือ jump boost 2 speed แล้วก็แข็งแกร่งเพิ่มมา2แล้วก็ได้ night vision ติดตัวมาตลอดเลยนะครับ โอ้โหอันนี้คุ้มค่ามากที่นี่น่าจะไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่นู่นแล้วก็เตรียมตัวไปตามพิกัดนะครับเราใช้เวลากับการ craft ของ enchant ของไปประมาณกี่วันเนี่ย5วันได้ฮะ เอาละฮะได้เวลาไปแล้วครับ นี่ต้องเข้าไวออกไวนะฮะตอนนี้เส้นทางที่เราใช้เนี่ยใต้ดินเนี่ยผมรู้ trick แล้ว เราต้องเข้าไวออกไวอย่ายืนอยู่นานเป็นไปได้เนี่ยวิ่งเลยวิ่งให้ดีวิ่งให้ไวที่สุดเพราะซอมบี้จะตามไม่ทันมันจะยังขุดไม่ทะลุเราแต่ถ้าใช้นานๆเข้าเนี่ยซอมบี้ก็จะยิ่งขุดมาเรื่อยๆและอาจจะแบบเจาะเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นก็ได้ไม่ได้ปลอดภัย 100% ครับแต่ว่าวิธีเดินทางแบบนี้ปลอดภัยที่สุดฮะถ้ายืนอยู่กับที่อ่ะซอมบี้มันเล็งเราไงดังนั้นคือถ้าเดินทางผ่านช่องใต้ดินที่เราขุดไว้อ่ะแนะนำอย่างเดียวเลยคือให้วิ่งรัวๆนี่ขนาดวิ่งรัวๆเนี่ยซอมบี้มันเจาะเข้ามาได้แล้วอ่ะ โหมันเจาะเข้ามาได้แล้วอ่ะเธอ โอ้ my god โอ้ my god เธอทางเขาขาดแล้ว ซอมบี้ตัวเล็กเยอะมากครับบอกเลย ไอตัวเล็กเนี่ยเป็นปัญหาที่สุด เพราะมันตียาก ถ้าชุดนั้นพังนะพวกแก จับยากให้หมดเลยตัวเล็กพวกเนี้ย นี่ไปดีกว่า อย่าอยู่นานครับ นี่ไปดีกว่าโล่งแล้วเฮ้ย ได้มา34เลเวลครับโหอยากกลับไป enchant อีกรอบเลยอะ กลับไปดีกว่า ถ้าได้ Unbreaking มาทุกอย่างก็จบครับ โอเค เอาของดีๆหน่อยนะ เสื้อ Unbreaking นะ Unbreaking นะ Unbreaking นะ Unbreaking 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 มา ทำไมดวงแย่จังเลยกับเสื้อตัวเนี้ยทำไมมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ Unbreaking อะครับ Unbreaking หน่อยโอ้โหดีมากเลยแจ๋ว วู้แบบนี้สิที่เรียกว่าโชคดี โอเค ตอนนี้ผมพร้อมแล้วฮะเพราะว่าอุปกรณ์ครบแล้วพร้อมไปที่สถานีวิจัยแล้วครับอาหารเตรียมไปยัง
เตรียมแล้ว
ชุดเอ็กโซเตรียมไปยัง
เตรียมแล้ว
อาวุธเตรียมไปยัง
เตรียมแล้ว
บล็อกเตรียมไปหรือยัง
เตรียมแล้ว
ลูกกระสุนมีหรือยัง
ไม่มีไม่ยิง
ทำไมอ่ะ
ยิงไม่แม่น
เอาโทเทมไปหรือยัง
เอาด้วยเหรอ
เผื่อไว้ไง
เหลืออันสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอาไปใช้เลยไม่เป็นไร
เอามาแล้ว
แล้วซอมบี้ที่กำลังจะทำให้มนุษยชาติ
ฉันตรวจเช็คแล้วเขาไมเกรนนางล้วนกำลังขึ้นแล้ว ความดันในเลือดสูงนายอำตาลในเลือดสูงหัวใจเต้นผิดปกติกระเพาะปัสสาวะอักเสบตับไม่ทำงานไตวาย
ตายดีกว่างั้นนะ
แปม ปล่อยให้ตายไปเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ไป ดูจากข้างบนนี้มันก็ดูเงียบสงบดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีเฮลิคอปเตอร์นะฮะผมว่าเรามาจอดบนเนี้ย work มากเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์อะไรล่ะ
เอาไม่ใช่ ก็เธอพูดวันนั้นนะเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
<laughs> เธอหรือเขาย้อนดูได้นะ
คือ
หายารักษาให้เจอแล้วใช้เฮลิคอปเตอร์ ข้างหน้ามีซอมบี้นะ
เส้นยาแดง
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยพยายามนะเธออย่าลืมนะอย่าไปมองอะไรเด้อ ไม่รับประกันความปลอดภัยเดี๋ยวเส้นทางที่เราไปรู้สึกจะเป็นเส้นทางเดียวกับบ้านของนักประดิษฐ์คนนั้นเลยอะทางที่เราเคยทำไว้ก็เลยได้ใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนั้น part ล่าสุดมีคอมเมนต์พูดถึงเรื่องการฆ่าฮิวซอมบี้อะที่เป็นซอมบี้ยักษ์อะตัวใหญ่ๆอะเธอจำได้ไหมเขาบอกว่าวิธีฆ่าคือพอมันล้มเมื่อไหร่ให้เราเทลาวาใส่หรือไม่ก็จุดไฟใส่มันมันจะแพ้ไฟ
ว้าว
เขาเพิ่งรู้ เพราะว่าตอนที่มันล้มมันตีไม่ได้ไงต้องจุดไฟเผาเอาข้างหน้าเดี๋ยวจะต้องเตรียมพวก ไฟแช็กมาด้วยวันเวลาผิดเพี้ยนเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ เราเข้าสู่ป่าขี้เถ้า
เออ แม่จ๋าแม่จ๋า
เป็นอะไร
หนูกลัว ถ้าตกลงไปอ่ะทายาหมองอ่ะ20กล่องอ่ะก็ไม่หายอ่ะไปหาหมออ่ะหมอไม่อยู่อ่ะไปหาปู่อ่ะปู่กินเหล้าอ่ะไปหายายยายจำมากระเด็นใส่ปากอร่อยจังเลย
เย่เย่
อ่า
ตกลงกลัวหรืออะไร กลัวหรืออะไรเนี่ย ชุดอะอยู่ที่บีคนเดียวละซึ่งถ้ามันเข้าเขตอะ เธอต้องเข้าไป
ถ้ามังเข้าเขตเออเขาก็เข้าไปถ้ามังเข้าเขตกันเนาะ
หรือ ไม่หรือถ้าเกิดว่า อ้อมได้ก็อ้อม เฮ้ย
อุ้ย เธอระวัง เธอ
โอ้โห my god เกือบ มาจากไหนไม่รู้ เฮ้ยตกใจหมดวันที่129แล้วฮะ เฮ้ยเธอ
เจ็บช้ำฝังใจ
สังเกตดิว่าไอ้ซอมบี้นักล่าข้างล่างเห็นปะพวก Predator อ่ะ มันอยู่ในกัมมันตรังสีไม่ได้ดูดิมันเจ็บใหญ่เลยเห็นปะ
อ๋อ
ถ้าเราขุดบล็อกกัมมันตรังสีไปล้อมบ้านเราล่ะ
น้ำบ้านเราทำไมอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้นะนอกจากขุดแล้วไปล้อมทางที่พวก Predator จะออกก็ว่าไม่ได้อยู่ดีอะ โอเค ออกมาจากกัมมันตรังสีแล้วครับแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ทะเลทรายละ
ครับแล้วไงต่อครับ
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นพื้นที่ทะเลทรายเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้ยเสียวโว้ย
ระวัง
เฮ้ย อะไร หุย
อย่าไปมองมัน
อย่ามองนะอย่ามองนะ
โอเค
Ender โอ้โหเฮ้ย โอ้ยเขาเกือบตก เธอก็ไม่บอกเขาเลยอ่ะเธอยืนดูเขาอ่ะ
เอ้า เขาพยายามไม่มองมันอยู่ เขาจะเล็งยังไง
ไม่หมายถึงเธอมองเขาว่ามีซอมบี้ขึ้นมานะอะไรเงี้ยบอกเขาอ่ะ
ซอมบี้ขึ้นมาซอมบี้ขึ้นมา
โอเค
ไม่ได้มองนี่หว่า
ดูดิดูดิมันโดนกับดักเขาว่ากับดักคือ work มากนะดูดิ เห็นปะซอมบี้โดนแล้วแบบขยับไม่ได้กันเลยอ่ะ
จริงเอาเก็บไปบ้านดีกว่า
หรือไม่เราก็ craft เองเพราะเรามี iron เยอะและเก็บไปบ้านด้วยก็ดี วันที่130แล้วครับ เฮ้ยเหมือนมันขุดกำแพงนี้ไม่ได้เลยอ่ะเห็นไหมมันไม่ขุดกำแพงเข้ามาเลยอ่ะ
เออ เออแล้วมันเอานกมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มันคงมีนวัตกรรมอะไรอย่างหนึ่งแหละเพราะว่านะ เฮ้ยเธอระวังนะ ไอ้นี่มาไอ้นี่มาไอ้ตัวดำมาระวังระวังอย่ามองอย่ามอง
อะไรอุ้ยโห อืม
รอบบ้านเคลียร์หมดแล้ว โอเค โอ้ของเยอะมากเธอ เก็บก่อนละกันไม่ไหวเก็บไม่ไหวเยอะเกิน แล้วก็เขาได้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเว้ย ก็คือเรื่องบล็อก อย่างตัวเนี้ยเวลาเราอยู่ตรงไหนอะซอมบี้มันจะไปตรงนั้นใช่ปะซึ่งหมายความว่าบล็อกที่เราเคยใช้มาก่อนนั้นเนี้ยมันก็เหมือนพัฒนาวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วขุดได้อะแต่บล็อกม่วงๆเนี้ยเรายังไม่เคยใช้ไง
ใช่ อืม
แต่พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็เลยขุดเข้ามาไม่ได้แบบนี้ไหม ตอนนี้เหมือนเจอทางใต้ดินด้วยโดนทะเลทรายอุดไว้ มีเสียงซอมบี้ข้างในเยอะมาก
คิดว่าใช่เลย
โอ้โห
ไม่งั้นจะมีบันไดได้ไง
โอ้ โอ้มีห้องใต้ดินจริงๆครับ โอ้โหเยอะมากข้างล่างน่าจะเป็นห้องที่ใหญ่มากๆด้วย ข้างหลังแล้วนะ
โอเค
โอ้ข้างในเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน มีซอมบี้ระเบิดด้วย นั่นไงนั่นไง แค่เขายิงปืนแม็กเดียวเมื่อกี้นัดเดียวแค่นั้นแหละ หมา
อุ๊ยห้องวิจัย
เฮ้ยเคลียร์แล้วปะน่าจะเคลียร์แล้วนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
โอเค แสงไฟเฉยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอ้
โอ
มีถังข้ยะ อยากได้พอดี
นี่คือน่าจะเป็นห้องวิจัยของด็อกเตอร์นะครับ
แล้วก็ ใส่น้ำเกลือ
มีอะไรบ้างอ่ะที่เนี่ย ในกล่อง หุ้ย
เออ อะไรอ่ะ เธอทำอะไร
ระเบิดระเบิดซอมบี้มันระเบิด เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นชุดเกราะนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยโอ้แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ มีชุดแปมปะเนี่ย
ไหน
ลองใส่ดิ ฮัลโหลแปม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยชุดแปม
เย้
โอ้ย แปมถึงแล้วอ่ะ แล้ว ยังไงต่ออ่ะเนี่ยสถานีวิจัยด็อกเตอร์มีแค่นี้หรอ
อาจจะมีของอีก
เฮ้ยในนี้หรือเปล่า
เฮ้ยลองขุด obsidian
<gasps> จริงจริงมีจริง อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้าง
มีระเบิด เข็มฉีดยา มีมุมแมลงมีแอปเปิล enchant 3 ลูกเธอหยิบไป2ลูกเลยครับตอน
ฮะ ฮะ
ที่นี่คือบ้านของนักประดิษฐ์หรอคะ
นี้ ใช่แปมตามที่ครั้งที่แล้วที่แปมให้ไปช่วยอะจำได้ไหม
อ๋อจำได้ค่ะ
เขาทิ้งพิกัดนี้ไว้อะเดี๋ยวลองอ่านสมุดบันทึกก่อนแล้วกันเดี๋ยวขออุดรูด้วย
เหมือนว่าคุณจะมีสมุด
ใช่ใช่ใช่นี่คือพิกะแรงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับฉันสิ่งนี้เป็นเหมือนกับบูมเมอแรงมันสามารถใช้ หยิบของในระยะไกลๆได้ฮะ
ดูดิดูดิดูนะจะหยิบถังขยะดูนะ
เฮ้ย โอเคฉันใช้มันตัดไม้ระยะไกลและอื่นๆแต่ตอนนี้ฉันต้องเก็บมันแล้วฉันจะต้องออกไปจากที่นี่เพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับฉันอีกต่อไปพวกมันเข้ามาเยอะมากจนฉันสู้คนเดียวไม่ไหวฉันขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าหวังว่าสิ่งของชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาสำรวจบ้านของฉันนะใครที่พบเจอบ้านหลังนี้ก็คงแปลว่าฉันไม่รอดแล้วเพราะฉันจะทิ้งพิกัดที่นี่ก็ต่อเมื่อฉันใกล้ตายแล้วจริงๆฉันหวังว่าจะมีคนช่วยโลกใบนี้ได้นะขอให้โชคดีนะผู้รอดชีวิตทั้งหลายจบแล้วโอ้โหเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีค่ามากๆเลยอะนักประดิษฐ์คนนี้นี่เราต้องให้เครดิตเขาอย่างจริงจัง
ลองลองลอง อู้
สุดยอดขอบคุณมากๆครับ respect ตอนนี้เราได้ของจากบ้านหลังนี้แล้วแล้วสิ่งต่อไปคือพิกัดที่แปมบอกว่ามีสถานีวิจัยใกล้ๆตรงเนี้ยตรงไหนหรอ
ฉันขอสแกนสักครู่ค่ะ
โอเค
X70048Y63Z68807
เหมือนจะต้องไปทางนี้ครับ ไปทาง East South
อืม
ตรงนี้อาจจะเอาไว้เป็นเบสเราได้นะเดี๋ยวค่อยไว้อนาคตแล้วกัน ขึ้นมาเร็วเธอขึ้นมาเร็ว ค่อยมาเอาก็ได้กับดักอะ
โอ้ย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 
ไปเส้นเนี้ย โหตอนนี้คือหน่วงมาก แต่ได้
ไป ไป เฮ้ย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  เฮ้ย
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 นั่นไงฐานีวิจัย
เออไปเลย ลงนับเลยโดดเลย
ใจเย็นใจเย็นเราจะขึ้นยังไงเรา
ไปเลยไปเลยเร็วเร็ว
ไปก่อนไปก่อนไป
ล้อเล่น ดึบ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 อิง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 เอ้า
เรียบร้อย บล็อกหมดมือพอดี
ฮึบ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 
เธอต่อลงมาแทนก็หน่อยดิ
ต่อลงไงทีเนี้ยต่อไม่เป็น
โอเค
ลงเลยแล้วกัน
ซอมบี้ข้างในน่าเยอะพอตัวเลย พร้อม ต่อมาหาเขาเลยก็ได้นะไปลงเลยลง ในนี้ในนี้ในนี้ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เธอเขาโดนอีกแล้ว เขาโดนในซอมบี้มองไม่เห็นอีกแล้วตัวครั้งแรกที่เราเคยโดนอ่ะจำได้ป่ะที่เจอวิจัยอ่ะ
อ๋อ
ต้องรอมั้ง
แล้วเขาจัดการให้
ไม่รู้ว่ามันหาย เนี่ยโอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ที่เขาบอกไง
ไปทางอื่นก่อนไหม
มันเป็นทางเดียวเลย
อุ้ย
ฮะอุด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 
พวกเราสู้ไม่ไหวแล้วพวกเราต้องอพยพ คนทั้งหมด
มึงนะ
มันมีเยอะมากมันเริ่มกลายพันธุ์แล้วมันกำลังจะครองโลก
เคลียร์ซอมบี้ก่อน
ยารักษาไม่ได้ผลเราต้องไปคิดยารักษาที่ใหม่ยังไม่ทันจะทำเน็ตพวกมันก็พุ่งเข้าโจมตีเรามาระวังกันด้วยซอมบี้พวกนี้มันวิวัฒนาการตลอดเวลาฉันต้องไปแล้วลาก่อนที่นี่ฉันหวังว่าจะได้พบกับโลกที่สดใสอีกตอนนี้ฉันต้องไปแล้ว
เธออ่านหมดแล้วใช่ปะ
ใช่
คือยารักษามัน ช่วยไม่ได้หรอโอ้ความหวังพังทลาย นี่ไงเธอมีบันทึกด้วย วันที่ 1ไม่สำเร็จวันที่2ไม่สำเร็จ8ก็ไม่สำเร็จแต่ว่าวันที่9เนี่ยคือกลายพันธุ์แล้ว
โอเค
วันที่10พัง วันที่11หายนะครั้งใหม่ วันที่12ย้ายถิ่นฐานหมายความว่าที่นี่รักษาไม่ได้หรอยารักษาไม่มีหรอตอนเนี้ย
เออ
โอ้ ฮัลโหลแปม
ว่าไงคะ เขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่ายารักษาใช้ไม่ได้ผลน่ะทำไงอ่ะทีเนี้ยแปม
ข้อความว่าไงบ้างคะ
ก็มีแต่ป้ายเขียนเอาไว้อ่ะแปมก็ประมาณว่าสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วก็หนีไปแล้วทุกคนย้ายถิ่นฐานหนีกันไปหมดเลย
เหมือนว่าพวกเขาจะอพยพหนีไปวิจัยที่อื่นแล้ว
ไปวิจัยที่อื่นเหรอมันก็แปลว่ายังมีความหวังอะสิใช่ไหม
ลองอ่านข้อความดีๆค่ะ
เมื่อกี้บีอ่านนะดิแปม
ฉันไม่แน่ใจเลย
บีอ่านน่ะ
แต่เขาบอกว่าลาก่อนที่นี่หวังว่าจะได้พบโลก
เราก็เลยไม่เห็นน่ะ <laughs> ทำไมหายใจขนาดนั้นล่ะ ฮัลโหล
ช่างมันเถอะ บีอาร์นี่
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น โอ้มีคนงอนมาแปม
นางโล้นงอนซะแล้ว
<laughs> โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวลองอ่านอีกรอบลองทบทวนอีกรอบเผื่อมีข้อความอะไรอีก
เดี๋ยวสิงร่างเลยนี่
อย่า
<laughs> เราต้องอพยพไปที่แลบอื่น ยารักษาใช้ไม่ได้ ต้องคิดหาวิธีการทำยารักษาอันใหม่ขึ้นมาแลบวิจัยนี้อยู่ได้แค่12วันเองอะย้ายถิ่นฐานกันหมดแล้วงั้นแสดงว่ายังรอดชีวิตกันอยู่สิแต่ว่าย้ายไปไหนแล้วไม่รู้นะนี้นั่นแปลว่าสิ่งที่เราต้องทำคือต้องตามหากันต่อนะเนี่ย
วิ่งไล่จับอยู่เหรอ
ฉันก็ต้องสแกนหาอีกหรอคะ
ไม่รู้อ่ะ ใช่แปมก็ต้องทำอีกอ่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้ามีแปมนี่คือหาสถานีวิจัยยากมาก
โอ้ยจะบ้าตาย
โอ้ยจะบ้าตาย
คนจะบ้าตายคือฉันนี่ เองก็สแกนหาให้มันถูกหน่อยดิ เออ
ดีนะ ที่เนี้ย ได้ iron กลับบ้านไปใช้พรึบเลย
ได้ไอรอน ลืม
แล้วไม่มีของอะไรเลยหรอคะที่นี่
ไม่มีเลยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลยนี่เลยสักครั้ง
สงสัยเขาจะขนไปด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะขนไปด้วยไม่เหลืออะไรเลยมีแต่ข้อความอย่างเดียวเลยโอเค น่าจะมีเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องพักไปก่อนเพราะว่าคงต้องตามหาในสักพักหนึ่งแล้วพวกเราสองคนเนี่ยก็คงต้องกลับไปที่ฐานแล้วก็ไปหาทรัพยากรกันเพิ่มเติมเพื่อให้เบสมันแข็งแกร่งกว่านี้โดยการทำพวกรั้วพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ต้องเคลียร์เรื่องใต้บ้านด้วยทางเดินที่ปลอดภัยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับและเจอกันใหม่กับตอนหน้านะฮะบ๊ายบายครับทุกคน
ใช่ ใช่
บาย